กิจการร่วมค้า CNNC จับมือท่าเรือแหลมฉบัง เทศบาลบางละมุง กลุ่มประมงและชุมชน จัดกิจกรรมเพื่อสังคมเก็บขยะชายหาดบางละมุง ฟื้นฟูชายฝั่ง ฟื้นใจชุมชน รณรงค์สร้างจิตสำนึกในการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกกลุ่ม ในการดูแลทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง แก้ปัญหาขยะทะเลที่บริเวณพื้นที่ชายหาดอ่าวบางละมุง ชุมชนบ้านโรงโป๊ะ กิจการร่วมค้า CNNC ผู้รับจ้างก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ สาม ส่วนที่ หนึ่ง งานก่อสร้างงานทางทะเลโดยมิสเตอร์ชุยจี้จง ผู้อำนวยการโครงการนำพนักงานร่วมจัดกิจกรรมเพื่อสังคม เก็บขยะชายหาดบางละมุง ฟื้นฟูชายฝั่ง ฟื้นใจชุมชน และนางสาวณัฐินีเชิดฉาย รองนายกเทศมนตรีตำบลบางละมุงกล่าวเปิดงาน มิสเตอร์ชุยจี้จงกล่าวว่าปัจจุบันปัญหาขยะในทะเลส่งผลกระทบต่อสมดุลทางธรรมชาติทางทะเลเป็นอย่างมาก ซึ่งหลายฝ่ายทั่วโลกตระหนักถึงปัญหาและผลกระทบที่จะตามมาในอนาคต กิจการร่วมค้า CNNC ผู้ดำเนินการก่อสร้างโครงการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ สาม ส่วนที่ หนึ่ง งานก่อสร้างงานทางทะเลตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงจัดกิจกรรมเก็บขยะชายหาดเพื่อลดปริมาณขยะในทะเลทำความสะอาด ปรับสภาพภูมิทัศน์ อนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมทางทะเลของประเทศไทย ให้กลับคืนสู่ระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ สร้างความยั่งยืนของทรัพยากรให้คงอยู่ต่อไปทั้งนี้กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ สอง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เทศบาลตำบลบางละมุง กลุ่มประมงและชุมชน กลุ่มประมงเทศบาลตำบลบางละมุง ชุมชนบ้านโรงโป๊ะ หมู่ที่ สาม ชุมชนตลาดโรงโป๊ะ ชุมชนบ้านเนินตาเบียง ชุมชนบ้านบางละมุงฝั่งทน ชุมชนบ้านนากลาง และผู้มีจิตสาธารณะเข้าร่วมกิจกรรมกว่า แปดสิบ คน
เดี๋ยวนะภาพนิ่งครับ ขอภาพนิ่งภาพนิ่ง เดินไปแม่